เฮ้ยอย่านะเว้ย
เชียร์กันนักหรอ เก็บเจ้าผอมก่อนละกัน
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
อุ้ย อุ้ย อย่า อย่าแม้แต่จะคิดนะเว้ย มานี่ คุณป้าค่ะ
ยายปุ๊กกี้ ทำไมไปปาลูกปลาใส่น้อง คิดว่าเขาจะเจ็บไหม ฮะว่าไงปุ๊กกี้
เขาปาใส่พวกหนูก่อนค่ะ
หยุดพูดเลย
มาเห็นตอนผิดตลอดอะค่ะ ปุกกี้ไม่ผิดนะคะ
ไม่หยุดหยุด ปาใส่หัวตัวเองสักทีสองทีดีไหมเนี่ยฮะ
อย่าไปทำพี่ปุกกี้เลยค่ะ มันเล่นกับบ๊อบบี้
คุณเลือกถูกแล้วที่ผมมันเป็นแบบในการวาดภาพ เฮ้ย วาดภาพอะไรอ่ะ ภาพเหมือนเหรอ
ไม่ภาพแมว จะสร้างบ้านแมวดิแมวไม่มีบ้านอยู่
แล้วคุณให้ผมมานั่งเป็นแบบทำไมเล่าเห็นผมหน้าเหมือนแมวเหรอ
เออ สามตัวนี้หมูหมึกกุ้งแล้วก็มีชาย
เฮ้ย มีชายด้วยเหรอ
เออเออเออ
เจ้าตัวนี้เล่นด้วยแล้วตลกไปใหญ่
นี่แมวชื่อเจ้าชาย
โหว่าสัตว์ทุเรศเลย เปลี่ยนทรงผมมันเดี๋ยวนี้เลย
ไม่เปลี่ยน
ทำไมไม่เปลี่ยนทรงผม
เดี๋ยวคุณแม่ค่ะจะไปรับน้องนะ ฝากดูแลน้องด้วยนะคะ
ฝากอีกแล้วเหรอคะ คนนะคะ ไม่ใช่ธนาคาร
แล้วจะเอาไหมเงินเนี่ย
ก็อยากได้อยู่ค่ะ แต่ไม่อยากเลี้ยงน้อง
งั้นก็ไม่ต้องบ่นเลี้ยงเลี้ยงไปใช่ไหม
ค่ะ เจ้าพวกนี้ก็ไม่มีบ้านอยู่มาหาแต่ปุกกี้
ทำไมพูดแบบนั้นล่ะคะ
ไอติมกะทิไม่ใส่เครื่องสองถ้วยครับ
อ้วนเลี้ยงน้ำมะพร้าวด้วยดิ
โอ้โหพอแล้ว
อ้าว นั่นนะเพื่อนอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวคุณแม่ขาจะไปขึ้นมอเตอร์ไซค์รถเสีย
ค่ะ
ห้ามแกล้งน้องนะยายปุกกี้
ค่ะ เอาไอติมกะทิไม่ใส่เครื่องถ้วยเล็กค่ะ
สั่งเลยสั่งเลยเดี๋ยวเราเลี้ยงเองพวกเธอช่วยงานเราอยู่เท่าไหร่ครับ ทำไมทำหน้าเซ็งๆอ่ะปุกกี้
เดี๋ยวมีน้องมาหาอีกแล้วอะดิ
เอ้าทำไมตัวเองไม่เกิดเป็นน้องอ่ะ
นั่นนะดิ
จะไปเครียดทำไมน้องมาหา
แต่ละคนแสบๆทั้งนั้นนะดิ
กินติมไปก่อนใจเย็น
เออ
แล้วยายเป็กกี้ลูกใครอ่ะ
ลูกป้า
เอ้าแล้วกิกกี้อ่ะ
ลูกลุง
แล้ววันเนี้ย
ไม่รู้
เอ้าญาติเธอเยอะจริงๆนะ
อืม แล้วตัวนั้นยืนทำอะไรอ่ะ
ใช่ไงรูปหล่อผม
จะว่าไปมองดีก็เหมือนเด็กกิกกี้นะ
มาตรงไหน
มารอลุ้นกันว่าวันนี้ลูกน้าหรือลูกอา ชายคิดว่าลูกอะไร
รูปหล่อ
อย่าไปเครียดปุกกี้แบ่งมั้งดิ
โอ้ยอ้วนของตัวเองยังเต็มถ้วยอยู่เลย
ปะไปเล่นเกมห้องชายกันดีกว่าชายลงมอดไหม
โอ้ยเมื่อไหร่ปุกกี้จะมานะปล่อยให้บ๊อบบี้ยืนรอตรงนี้นานและใหญ่ปุกกี้นะใหญ่ปุกกี้ช้าจริงๆ
โถอ้วนนั่งเล่นคนเดียวเลย
แป๊บหนึ่งของเซียน
ใครไลน์มา
เยปุกกี้ออกมารับน้องด้วยรออยู่ตรงเสาไฟหน้าบ้าน
Yes thank you มันว้ายออกไปรับน้องเลย
ออกไปด้วยกันยำโล
อ้าว
เออมันต้องมีข่าวแบบนี้รีชอบ
น่าสงสารคนน้ำท่วม
ไปเร็ว
ๆนี่น้องเองมาอีกแล้วเหรอ
เออ
มอดใหม่เล่นสนุกไหมพี่อ้วน
สนุกดี
เล่นอยู่คนเดียวเลย
เดี๋ยวอย่าปุกกี้ลูกพี่ลูกน้องเองชื่ออะไรนะ
ชื่อแบน บูลลี่บูลลี่อย่าไปบูลลี่มัน
เออ
นุ่นมันอยู่นู่นเองลองไปทักมันดูดิ
โอ้ยมาช้าจังเลยอ่ะ
หวัดดีแบน
เออหวัดดีเฮ้ยนั่นมันชื่อเก่าผมคุณรู้ได้ยังไงแต่ผมชื่อบ๊อบบี้เปลี่ยนละ
ชื่อบูบี้เหรอ
เฮ้ยบอกว่าบ๊อบบี้บ๊อบบี้
แบนยืนรอนานยัง
เฮ้ยผมไม่แบนคุณเนี่ยบูลลี่ผม
โอ้ยหมายถึงกระเป๋าอะแบนไหม
ไม่แบนผมพกมาห้าพัน
หรอแบน
เฮ้ยผมบ๊อบบี้ปิกกี้พาไปกินขนมหน่อยดิ
ปุกกี้ให้ความเคารพบ้างฉันเป็นพี่เธอหนึ่งปีนะ
แล้วต้นหน่อไม้นี่เป็นใครอ่ะ
เจ็บใจไม่มีใครเคยพูดกับข้าอย่างนี้คนคนไม่ใช่ต้นหน่อไม้
อ้าวแล้วทำไมไม่อยู่กับสโนไวท์อ่ะ
หืมข้าไม่ได้เป็นคนแค้ทั้งเจ็ด
อ้าวเหรอ
กวนประสาทดีจริงๆเจ้าแบน
ผมบ๊อบบี้ครับผมบ๊อบบี้
บอกแล้วมันกวนประสาท
เออกวนจริง
พวกคุณจะยืนตรงนี้อีกนานไหม
ป้าแบน
ผมบ๊อบบี้
เฮ้ยพามาห้องชายจะดีเหรอ
ดีดิจะได้แบ่งความปวดหัวเท่าๆกัน
บ๊อบบี้ฝากถือที
อุ้ยจะโดนหน้าอยู่แล้วนอนโดนละ
ต่อไปเจ้าชาย
เฮ้ยเบาะนิ่มๆอยู่ตรงนี้โอเคเฮ้ยให้มันรู้บ้างว่าใครมานั่ง
ชายโดนแล้วเหรอ
ขอโทษทีนะน้องชุ่มชื่นโอ้มันไม่ใช่ชุ่มชื่นมันไม่ใช่ไก่
เหลือเจ้าอ้วน
ผมขอเล่นเกมหน่อยได้ไหมครับผม
นั่นไง
ยิงเขาดีวัยรุ่น
ขอเล่นเกมหน่อยได้ไหมครับผม
คุณพูดกับใคร
ทำไมอยากโดนจับเหรออยากโดนจับเหรอรู้จักไหมพี่บ๊อบบี้อ่ะ
รู้จักแต่ซอมบี้เนี่ยในเนี้ย
เฮ้ย
ไม่มีใครกล้าทำกับพี่เต้วขนาดนี้เลยนะอย่างนี้ต้องหยิบกีตาร์เข้ามาดีด
ไม่ต้องเลยอ้วน
นี่บ๊อบบี้ที่กดน้ำเป็ดอะคุณแม่ขาฉันซื้อให้ใช่ไหม
ใช่คุณป้าซื้อให้ทำไมมันออกจะน่ารักนะต้องขอขอบคุณคุณป้าด้วย
คุณแม่คะรักแต่ลูกคนอื่น
สมควรแล้วนี่
เอ้าเพื่อนกันนะเว้ย
เออคุณแม่ขาเองอะทำไม่ถูก
คิดดูนะยังไม่รู้จักกันปาลูกบาสเกือบโดนหน้าลี่เลย
ขนาดผมเล่นเกมอยู่นะยังไล่ผมมานั่งข้างล่าง
สมควรละไม่แบ่งคนอื่น
ไม่ต้อง
นี่ เดี๋ยวสักประมาณสี่โมงสิบเจ็ดอะออกไปเล่นกันไหมปิกกี้
โปเก้
ทุกคนเลยนะออกไปเล่นพร้อมกัน
เอ็งเป็นใครมาสั่งพวกข้า
เงียบไปเลยหน่อไม้
อ้าว
เฮ้ยชายขอเล่นเกมเลยดิ แล้วมานั่งสุมหัวอะไรกันตรงนี้เนี่ย เฮ้ยหนันตัวแรก
เงียบไปเลยแมงทับ
มันว่าข้าแมงทับ
อยู่รอโดนแล้ว
เฮ้ยมันสะเทือนใจสะเทือนตับสะเทือนไต
เฮ้ยอยู่สะเทือนดิ
มันเป็นใครมาว่าข้า
มันชื่อแบน
บ๊อบเบ้
เอางี้ไหมมาสุมหัววางแผนจัดการมัน
อุ้ย ดีๆดิพวกเองอะ
แผนยังไม่เริ่มเลยจะล่มซะแล้ว
อุ้ยชายตื่นเต้นอะ
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
กินหนูตายที่ไหนครับเนี่ย ปะได้เวลาแล้วออกไปเล่นกันทุกโครนรวมทั้งแมงทับตัวใหม่ด้วยนะ ขอให้หลบทางพี่บ๊อบบี้หน่อย
รวมพลังจัดการบ๊อบบี้ เย้
ตามมานอนๆทั้งหลาย
ดูมันเรียกเรานั้น
ตามมานอนๆเดี๋ยววันนี้เราจะเล่นโบว์ลิ่งกัน
ไม่เห็นมีพินเลย อย่านะอย่ามองอย่างนั้นนะ
แถวนี้ไม่มีโบว์ลิ่งให้เล่นวานพวกเจ้าเป็นพินให้หน่อยอ่ะเตรียมตัวนะจะเริ่มโยนแล้ว
เฮ้ยอย่านะเว้ย
เย้เรียบร้อยไปหนึ่งอ่ะล้มแล้วลุกออกไป
ค่ะ เอาตัวหลังก่อนเลยบ๊อบบี้
จัดให้
เฮ้ยอย่านะเว้ย
เรียบร้อยปุกกี้ แล้วทำไมเราต้องยอม
แมงทับพูดมากต้องเก็บมัน
ปุกกี้เราลุกพร้อมกัน
อ่ะเสร็จแล้วลุกออกไป
ค่ะ
เจ้าบ๊อบบี้
เหลือเราสามคนและเพื่อนอ้วน
อืมใครจะเป็นลายต่อไป
ต่อไปเก็บเจ้าหน่อไม้
ไม่ต้องห่วงข้ามี skill หลบหลีก
เต็มเต็ม อ้วนผอมสู้สู้อ้วนผอมสู้สู้อ้วนผอมสู้สู้
เชียร์กันนักหรอเก็บเจ้าผอมก่อนละกัน
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
อุ้ย อุ้ย
เก่งจริงขอแรงๆหน่อย
ไม่ชอบให้ใครมาสั่งเว้ย เรียบร้อยเก็บหมด
เจ้าบ๊อบบี้
เฮ้ยเอาลูกบาสมาหน่อย
ไม่
เอามา
อย่า อย่าแม้แต่จะคิดนะเว้ย
มานี่
คุณป้าค่ะ
ยายปุกกี้ ทำไมไปปาลูกบาสใส่น้องคิดว่าเขาจะเจ็บไหม ฮะว่าไงปุกกี้
เขาปาใส่พวกหนูก่อนค่ะ
หยุดพูดเลย คบกันเข้าไปเพื่อนที่ชอบรังแกคนอื่นน่ะฮะ
ไม่เห็นตอนผิดตลอดอะค่ะ ปุกกี้ไม่ผิดนะคะ
ไม่หยุดหยุด
เจ็บหลังอ่ะ
เนี่ยลูกบาสก็หนัก ปาไปได้ยังไงเนี่ยปาใส่หัวตัวเองสักทีสองทีดีไหมเนี่ยฮะ
อย่าไปทำพี่ปุกกี้เลยค่ะ
เอ็งนี่รางวัลการแสดงออสการ์จริงๆเลยนะ
อย่าไปว่าน้องแบบนั้น
อย่าไปทำพี่ปุกกี้เลยค่ะ มันเล่นกับบ๊อบบี้
บ๊อบบี้ตัวแสบเลย
น้องเขาชื่อแบน เห็นไหมน้องเขาเสียใจ
พี่น้องของปุกกี้แต่ละคนแสบๆทั้งนั้น
พวกเธอนะก็เตือนเพื่อนบ้าง
ค่ะ
ชอบไหมลูกตู้กดน้ำเป็ด
ชอบมากเลยค่ะของเล่นน่ารักน่ารักเหมาะกับหนู
ปุกกี้ไปผลักน้องทำไม
เหลี่ยมเหลี่ยมมากๆหน้าหนูวงกลม
เหลี่ยมเหลี่ยมมาก
ทำไมไปล้อน้องเขาแบบนั้นไปว่าน้องแบนเขาทำไม เฮ้ยเฮ้ยปุกกี้เดี๋ยวนะเดี๋ยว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 กลับบ้านกันให้หมดเลยไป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 แยกย้ายกันกลับบ้านยายปุกกี้พาน้องไปเล่นที่ห้องด้วย
ค่ะ
ไปไป อย่าแกล้งน้องนะ
ค่ะ
น้องตัวนิดเดียวจะเอาอะไรที่ไหนไปสู้พวกเธอฮะ
สดเหรอสดเหรอ
ยังยังอีก
อย่าห้าวนะเว้ยแก๊งโกโกวารู้จักพี่บ๊อบบี้ไหม ดูนะน้องสองคนพี่บ๊อบบี้จะกดน้ำส้มกินแหละแต่ถ้าใจดีนะจะแบ่งพวกน้องสองคน เห็นไหมน้องเขาก็จะร้องกุ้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 ง อ่ะเริ่มเต็มแก้วแล้วพี่บ๊อบบี้กินก่อน
ไหนบอกแบ่งไงแบน
บ๊อบบี้
มันกดให้เราแล้วมันกดให้เราแล้ว กุ้ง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 
โอเคเรียบร้อย
แก้วนี้ของพวกเรา มันไม่มีทางแบ่งหรอกมันกวน
อ้าว จำไว้นะพวกเจ้าสองคนอย่ามาแหย่มกับพี่บ๊อบบี้ไม่งั้นจะอดกิน จำเอาไว้เลยนะ กุ้ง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 
เฮ้ย
กุ้ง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 
เอ็งมีญาติอีกไหม มีมีอีกหลายคนเลยแหละ
จำเอาไว้
แบน
บ๊อบบี้ไว้
สนุกไหมครับหนังสั้นภาษาตอน
แม่ลำเอียง อี พี สาม
ก่อนจบคลิปพวกเรามีคำถามด้วยนะคะ แม่ของปุกกี้ซื้ออะไรมาให้เจ้าแบน ซื้ออะไร ไม่รู้อ่ะ
อย่าให้ร้ายนักนะ
มีอะไร มีอะไร
เปล่าค่ะ
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยครับ